ครับวันนี้พี่ภูจะลองมาฝึกเป็นบาริสต้าดูว่าพี่ภูเนี่ยจะแข่งกับบาริสต้าตัวจริงได้หรือเปล่า อันนี้ก่อนอื่นเนี่ยพี่ภูทำความสะอาดตัว ที่ใส่กาแฟก่อน เรามาดูว่าการที่ทำเนี่ยเราดูการ first in first out ของกาแฟก่อนนะครับ นี่เราต้องเอาที่ปั่นเอาไว้ก่อน แล้วก็ โอเคอันนี้ไม่พอนั้นเราก็บดใหม่นะครับ บดเพื่อที่จะให้กาแฟของเราเนี่ยสดใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เอ๊ะเนี่ยกำลังออกมาแล้วนะครับ
ล้านวิว
โอเค
ล้านวิวใน YouTube ค่ะ ล้านวิวสูง
ครับ
กดไลค์ก่อนครับ
ครับ อันนี้ถ้าชอบกดไลค์2ทีนะครับ
ฟ้องเลยค่ะฟ้องแล้วมันไปถังขยะ
อันนี้โอเคเรายังไม่พอเพิ่มอีกนิดนึง อันนี้เราจะต้องปาดให้พอดีนะครับ อันนี้เราเกลี่ยให้พอดีเลยเห็นไหมครับเนี่ย
คนละแกลลอน
นี่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับแค่นี้นิดนึง พอหลังจากเสร็จแล้วเราใช้ tamper
Tamper
ครับกดลงไปนะครับ อย่างนี้ ไม่เหมือน temperature นะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุน แล้วก็ดูว่าใช้ได้ไหมโอเค ถ้าตรงกันก็ถือว่าเป็นอันว่าใช้ได้ แต่ก่อนที่เราจะทำเนี่ย เราต้อง rinse ล้างน้ำก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ burn หลังจากนั้นพี่ภูก็ใส่นี่ลงไป ครับ แล้วก็กดปุ๊บทีนี้เหลือรอ
ล้านวิว
นม ทีนี้พี่ภูต้องใช้นม ในการ steam
ถ้าไม่มีเสียงถ้าเป็นเสียง
เดี๋ยวกำลังรอช่วงว่าให้กาแฟได้ perfect shot อยู่นะครับ
อยู่ นะคะคือมันไม่มีช่องให้อากาศ
นมได้แล้วพี่
โอเค กาแฟได้แล้วพี่ภูกำลังล้างไล่นมอยู่นะครับ
ได้แต่นมร้อนบางทีทำกาแฟลาเต้ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่า
โอเคนะครับ ทีนี้เหลือเทฟองนมนะครับ
พอไล่เสร็จปุ๊บ
เห็นไหมครับเนี่ยกำลัง steam นมอยู่ โอเค ให้ดังจี๊ดจี๊ดเหมือนเสียงคุณหมอกำลังทำฟันอยู่นะครับ มันกำลังกรอฟันอยู่ ให้นมเนี่ยร้อนประมาณ 150 องศานะครับ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวพี่ภูต้องเคาะนมนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเป็นไซโคลนะครับ ทีนี้พี่ภูขอแก้วหนึ่งใบ เราได้กาแฟแล้วนะครับ เห็นไหมครับ กาแฟครีมาเป็นสีโกเลย โอเค เสร็จแล้ว โอเค
ได้ค่ะเดี๋ยวออกได้ เสร็จปุ๊บอ่ะใครจะลองเทคาปูชิโน่
สวยไหมครับ
อื้อหือหน้าตาแจ่มเลยครับ
หน้าตาแจ่มเลยใช่ไหมครับ
แจ่มสวยเป็นรูปหัวใจด้วย
เป็นรูปหัวใจทีนี้
ก่อนเทไม่ว่าจะกาแฟ
พี่ภูจะทำใยแมงมุม spider
โอเค
อันเดียวทางเดียวหรือว่าสองทาง
ประมาณนี้ แต่ถ้าเรายกสูง
มากินฝีมือพี่ภูดู
มันจะเป็นน้ำนมออกมา โฟมมันจะไม่ติดออกมาแต่ถ้าเราเทเป็นลาเต้เนี่ยเรายกสูงนิดหน่อยได้ นะคะเทไป ลองดูว่า
โอ้โหหน้าตาแจ่มมากเลยครับโอ้โหสวยแจ่มแหลม
เห็นไหมครับแค่นี้
น่าทานจริง
พี่ภูแค่ฝึกหัดเป็นบาริสต้านะครับได้ใยแมงมุมแล้วหนึ่งแก้ว
ๆอ่าลองชิมดูนะครับ
ขอบคุณมากครับแต่พี่ภูลองชิมดูว่าอร่อยไหม
อือหือ
อือหือ
สุดยอด
It's very bravo
อืม
ครับโอเคครับ